สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ยายกดให้แล้วนะคะ คุณวีโก้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ปะโถ ยุงคือตัวใหญ่แท้บาดอันนี้ ฮะ ว่าจังใดก่อนนะ <laughs> เอาจังซั่นบ่ ปูกระเบื้องแล้วเลยบ่ มื้ออื่นนั่นน่ะ
หนูแล่นไปสวนสนามยังว่าหุ้งเฮาหยังนี่ บอกลูกแม่แพ้เต้าหลายขนาดแล่นซุ่นเปี้ยนซุ่นเปี้ยนอยู่
ต่อได้คนมันหลังคาแล้ว
เออ ลุงเห็นแล้วบ่เนี่ย
เห็นแล้ว
ลุงเห็นแล้ว
ให้เพิ่นเบิ่งแล้ว เกือบสมเพิ่น เจ้าก็ไปเอาไปเพิ่นอีกตัว เจ้าจะได้
กลายไปหลายที่บัด
บ่เอาหรอก แต่ใส่ก็เห็นแล้วล่ะ มันฮ้อนตอนนี้มันเอา มันใส่ฝนสิลงนี่มื้อแลง
เออ เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าถืกคอมเมนต์ว่าเขาเจ้าบ่แม่นเอฟซี เอฟซี
อันไหน เขาคอมเมนต์มา อ๋อ ว่าน่ะสิมันตัวจริง เอาไผเป็นตัวปลอมอะ
เอามาใส่แล้วเดี๋ยวผมก็
ไปสูตรตรงนั้น ข่อยอุตส่าห์ล่ะ ข่อยอุตส่าห์เจ้าก็สิบอกหลายคนนั้นก็บอก มันจะครบ 8 นาที
ธรรมดาผู้เชื่อเขาก็บ่ฮู้ จักอะไรจริงจักอะไรปลอม แต่เขาก็ฮู้อยู่ว่าคนที่จริงอะ ดูออกง่ายมาก เอฟซีฝั่งเราจริงๆ อะ ใจดี ใจบุญ ยิ้มเก่ง ยิงแขกเก่งๆ แล้วป้าลงคลิปยิงแขกมาให้ตลอด ไอ้ที่ฟังตรงขามไม่ได้เขาโง่เขาควายร้อยลงอะไรมา
โอเค โอเค ครบแปดแล้ว ไป
ไป ครบแล้วบ่
ครบแล้ว ไป
มาหลักไปแล้วว่าจะหอบไปแล้วนี่มันเงือบไหล
แต่แม่นเอาคนน่ะมันบ่ห้องเดียว
ใช่ อ่ะ คือของลุงพล คือตายแล้วเราไปล่ำ คือตายแล้ว
เจอแล้ว ของลุงพลสั่งค่ะ
ลุงพลสั่ง โอ้ นี่ไงล่ำ วันนี้ลุงจะรำนะคะทุกคน
วันนี้เหรอ
ก็มีชุดแล้วก็จะรำแล้วมั้งเนี่ย ฮะ โอนเงินพอ ขอแม่เหรอขอเฮ้ย
พอแล้ว บอก
ก็ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ลุงพลที่เมตตา ที่ชุดหายก็ลุงพลก็ตัดแทนให้นะคะ
อ๋อ ชุดที่ตัดแทนให้ อ๋อ นึกว่าลุงจะรำ
ขอให้ลุงพล
เรื่องยังเหลือหลาย
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน
ค่ะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการแก้ไขนะคะ ของลุงพลนะคะ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือ
เจ้าเสือไปทอดแล้วใส่
อะไรนะ ชุดของป้าคำใสหายเนาะ เหตุการณ์ที่ชุดของป้าคำใสหายนะคะ ลุงก็ได้แก้ไขให้โดยการสั่งตัดให้ใหม่นะคะ นี่คือเป็นการแก้ไขปัญหาให้นะคะ จากลุงเนาะ จากลุงพลนะคะ
โอ้ ว่าสิบ่เมื่อยก็เมื่อยคือเก่าเว้ย
แล้วข้อยเฮ็ดเป็นแล้ว แล้วมันไปทอดง่ายลงไปทางใต้ เพิ่นก็ไปดึงนะบาด
ไปลำเที่ยงคืน
ครับ
คืออัน
แล้วประตูอันนั้นมันบ่เป็น บัดนี้มันเป็น
ไปลำตอนเที่ยงคืน สิรับงานลำตอนเที่ยงคืนนะครับ
ขึ้น ก็เลยเอาสว่าน มีหูตัวหนึงอยู่ ไปเล่นเพลงครับ
ไปลำตอนเที่ยงคืน
คุณสุชาดานะคะ อยากติดต่อนางรำยังไงคะ คือระบุไหมคะว่าจะต้องเป็นใคร ถ้าจะติดต่อนางรำก็แนะนำให้ติดต่อกับแม่ผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ผู้ใหญ่เป็นคนจัดคิวเนาะ เป็นคนจัดคิวรำนะคะ วลีก็ไม่ค่อยทราบเรื่องสักเท่าไหร่เนาะ
ของแม่นกตัดให้น้ำมนต์นะคะ อันนี้นะที่หายแล้วก็เหลือแต่เสื้อแล้วก็ของน้ำมนต์นะคะ
ขอบคุณค่ะแม่นกนะคะ
เต้นกับใบตัวนึงไปใส่
มือไปก่อนเนี่ย มือยื่นไปก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตามคิวนะคะ ไม่แน่ใจว่า
ของน้อยน่ะ ผ้าสบายเนาะ
ค่ะ
ผ้าสบายหายเนาะ
ค่ะ
แล้วหลังแม่นกก็ซื้อให้นะคะ
อ้าว ขอบคุณค่ะ <laughs> ของน้องเจ้าคุณนะคะ
นี่ก็เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะปูกระเบื้องกันนะคะ ปูกระลุง อาเทศนี่หมดเช้ายังสบายกับปูเลยตัว
เออ มันก็ต้องปูแล้วก็ปูเลย เพราะต้องวันอังคารต้องขึ้น มื้อวันอังคารแม่นบ่
พรุ่งนี้วันอังคาร
อังคารนะครับ
แม่นบ่เฮ้ย
มื้อต้องแล้วต้องได้ขึ้นฐาน
มื้ออื่น มื้อเก้า มื้อ 10 11 12
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ไม่ เอาเมื่อไหร่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้ย
วันที่ 9
มันฮ้อนเลยว่ะ มันฮ้อนแฮง
วันที่ 9 วันอังคาร ที่ 9
วันนี้วันที่ 9 จ้ะ วันนี้ที่ 9
วันนี้วันที่ 10 แล้วบ่
วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 9 สิงหา
วันที่ 9 นี่คือ
วันนี้วันที่ 9 ครับ มื้อวันที่
เพราะว่าวันนี้วันเกิดยายสมควร
อย่าเถียงเพิ่น อย่าเถียงเพิ่น
ยังบ่ออกจนปิดหน้าปิดตาจนหมดแล้ว หมดแล้ว
เอามื้อวันอาทิตย์กับวันที่ 8 วันอาทิตย์กับวันที่ 8
กับมื้อนี้วันจันทร์กับวันที่ 9 ตัวครับ
โอ้โห
เข้าปันกัน
คุณคำพันธ์นะคะ
วันอาทิตย์วันที่ 8 ว่าซั่นวะ แล้วมื้อนี้วัน
ค่ะ ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ แต่คงไม่เหนื่อยเท่าพี่ตั้มเนาะ พอลลี่คงไม่เหนื่อยเท่านะ เพราะว่าพอลลี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายคลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์แทนพี่ตั้มนะคะ เอาไว้ขอบพระคุณสำหรับ 2,023 ไลค์นะคะ
มาแล้ว
คนเก็บฟืนอมอีหยัง อมเบาๆ โอ้ย ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
ก็ของแม่นกนี่ก็เอาให้แล้วนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครบเซตแล้วค่ะ
ค่ะ ก็เพิ่นบอกว่าอยากเห็นชุดเพิ่น
บังกล้อง บังกล้องวะ
นี่ค่ะ
โอ้โห มาหาโอเค
นี่นะคะ เป็นผ้าคาดเอวเนาะ เป็นผ้าคาดเอวนะคะ ของน้องเจ้าคุณที่หายไปนะคะ ชุดสีเขียวเนาะ
นี่เสร็จแล้วลุง ค่ะ โอเค ลายมัดลวดเสร็จหมดแล้ว
คุณแม่
อันนี้กระเบื้อง
คุณแม่นกนะคะ
ลายข้างหลังมันบอก
สั่งมาให้ใหม่เนาะ
เออ ตัวข้างหลัง
เพราะวันนั้นนะคะ วันนั้นใส่ชุดเขียวแต่คาดเอวสีแดงนะคะ เพราะว่าน้องเขาทำหายนะคะ
กระเบื้องสากแบบนี้ละ ถ้าบ่เมินเวลาฝนตกอ่ะ คนยางขึ้นไปหลาย คนบ่เมินครับ เอากระเบื้องสากๆ สิละ
ปูผนังแล้วมันละเรียบ
เพราะตัวปูฐานน่ะคือตัวนั้น
เออ ปูฐานตัวเรียบ
ตัวอัน
ตัวงอก
ลายนี่
โอเค โอเค
ลุง
ตัวลายปูฐาน
เขาเจ้าขอมาว่าใส่เขาเจ้าเบิ่งแหน่
อ่ะ แก้แล้วเดี๋ยว อันนี้สากครับ
ไอ้ใส่เฮ้ย
เอามาจากกรุงเทพฯ
ใส่ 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 ใส่
เขาเจ้าขอมาครับ
ซื้อมาจากกรุงเทพฯเหรอ
อันเดียวเดียวเขาเจ้าขอก็คือ
กรุงเทพฯเหรอ
คือจะให้ลุงใส่น่ะ
เขาขอกันเห็นเสื้อใส่เลยแหม
เขาเจ้าขอก็ให้ลุงใส่
เขาเจ้าขอมาให้ลุงใส่เขาเจ้าแน่ เขาเจ้าอยากได้รูป
วันน่ะว่าหาไม่จบ
เพราะว่า
กัดก่อนดิ
นี่จะไม่ต้องกลับไปก่อน
เอามาด้วยกับมันด้วยกัดตอนกัดเลย
โอ้ย กัดมันก่อน ตอนมันสิกัดเฮาดันปลา นี่คือเคล็ดการใส่รองเท้า
อันนั้นเลยแก่แล้ว แก่แล้ว
เอาไว้ให้ขนุนใส่
ให้ขนุนใส่พอดีเลย
นี่อีกอยู่สีเหลืองของเจ้า
ใส่ ใส่เกิบขนุนเนาะอันนี้เนาะ โอ้ย พี่น้อง เกิบขนุน
เอาไว้มันการเด่น
เอาไว้ให้ขนุน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งรองเท้าใหม่ปะนี่
ใส่รองเท้าก็คือรอขึ้นขั้นหูขั้นตาเลย
มารอย้อนรองเท้าแม่นบ่นี่
แม่ไม่ได้เกิบ
มันขึ้นอยู่กับรองเท้า มันบอกค่ะ ความรอนี่ ความรอขึ้นอยู่กับรองเท้านะคะ
ใส่เกิบแล้วก็ถอดได้บัด
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ